ทอล์ก-กะ-เทย Tonight สัปดาห์นี้พบกับ
ติช่า กันติชา ที่สวีเดนนี่ติช่าอยู่กับใครอ่ะ
มีหมาชื่อทริกซี่
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีแม่ แล้วก็มีพ่อ แล้วก็มีน้องสาวและน้องชายค่ะ
เปล่าชอบชอบที่ที่พูดถึงทริกซี่ก่อน
<laughs> มันน่ารัก มันน่ารัก
อ๋อมาน่ารักตอนนี้ผู้จัดการของหนูเป็นกระเทยการสื่อสารกับกระเทยยากไหม
เขาเป็นกระเทยที่ special มาก เพราะเขามีศัพท์ที่แปลกมากเลย
เออ
คนไทยยังงงได้เลย หนูหนูนี่ไม่
เออ
get เลยค่ะ
หัวโปก
อันนี้หนูรู้
อ่าก็คือ
คล้ายๆพี่ไหมคะ
เราจะมาเล่นเกมอะไรกันนิดหน่อยคุณผู้ชมทางบ้านนี่แหละแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าเราอะรู้ใจคุณผู้ชม
ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งทาง GMM 25